สวัสดีครับนักเรียนกลุ่มนี้มาทำเสนออะไรครับ
อันนี้เป็นวงจรการต่อหลอดไฟนะคะ ซึ่งมี
มันตัว วงจรของเราจะทำงานยังไงไอ้ตัวนี้มันทำงานยังไงเอ่ย
ก็คือในส่วนของโค้ดนะคะ อันดับแรกนะคะ บอร์ดก็คือจะวัดค่าความเข้มของแสง แล้วก็จะโชว์ผ่านหน้าจอตรงนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะเขียนโค้ดไว้นะคะ
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าค่านะคะมันมากกว่า 600 คือที่เรากำหนดไว้ไฟก็จะติดค่ะตรงนี้ แต่ถ้ามันน้อยกว่า 600 ก็คือไฟก็คือจะดับค่ะ
ทีนี้เราจะมีการต่อเข้ารีเลย์ครับ
อืม
คือ ต่อไฟเข้ารีเลย์ไปก่อนแล้วทีนี้ก็เป็นสีเหลืองที่มันเป็นคำสั่งจากโค้ดให้มันสั่งเข้ามาที่หลอดไฟครับ
อืม
ก็จากรีเลย์มาหลอดไฟนะคะ ก็จะมีเป็นไฟขั้วบวกขั้วลบค่ะลงตรงนี้เสร็จแล้วก็จะมีเป็นหลอดไฟกับตัวต้านทานค่ะ เป็นการต่อแบบอนุกรม
อ้าวสาธิตการทำงานให้ดูหน่อยครับ
สาธิตการทำงานนะคะ ที่หน้าจอของตัวบอร์ดนะคะ จะขึ้นค่าแสงนะคะ อันนี้กดดีลง ตอนนี้ค่าแสงอยู่ที่ 381 นะคะ ไฟก็จะไม่ติดทีนี้ อันนี้เป็นเซ็นเซอร์วัดแสงนะคะ เราเอามือกด ตอนนี้ค่าแสงอยู่ที่ 1,360 นะคะ
ดีเลย์นิดนึงเนาะ
ค่ะ
โอเค
ไฟก็จะติดค่ะ
อ่า
ยิ่งค่าแสงมากค่ะ ยิ่งแสดงว่ามันมืดค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ